แขนมันอ่อนแรง ปั่นล้อเดินด้วยมือ จุดหมายปลายทางก็คือได้ออกตามหา แรงบันดาลใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ
ความ
วันนี้รายการไปกับมนุษย์ล้อมองคนพิการทุกมิติ ก็ได้มาที่ตลาดจตุจักรชื่อแปลกไหมครับ วันนี้ รายการไปกับมนุษย์ล้อ จะมาพบกับพี่ วิชัย วิมาลา นะครับ เพราะว่าเป็นบุคคลที่ ต่อสู้ ถึงแม้ว่าตัวเองจะมีอาการไม่ครบ 32 แต่เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ต่อสู้ดิ้นรนเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว เพราะฉะนั้นรายการไปกับมนุษย์ล้อ ก็จึงมาหา ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ปทุมธานี และสมาคมส่งเสริมอาชีพ และช่วยเหลือรถเข็นเพื่อคนพิการ ที่ได้มีโอกาสอุปถัมภ์รายการให้ได้มีรายการไปกับมนุษย์ล้อมองคนพิการทุกมิติ เดี๋ยวตามผมไปดูพี่วิชัยกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณตลาดนัด ตอนเช้านะครับ ตอนเช้า
60จ้า จ้ะ
กำลังง่วนเลยนะพี่วิชัยนะ
จะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วง7 โมงจะอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรบ้างเนี่ยพี่วิชัยขายเนี่ย
จะมีข้าวกล่องข้าวจี
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
หมูปิ้ง ข้าวถุงข้าวเปล่าลูกชิ้น
มาตั้งแต่กี่โมงครับพี่วิชัยมากี่โมงเนี่ย
ตี 5:30
ท่านผู้ชม
มา
นอกจากพี่วิชัยก็จะขายของที่นี่แล้วนะแกยังช่วยกิจกรรมของสมาคมคนพิการด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับผมเป็นคณะกรรมการอยู่
เป็นคณะกรรมการด้วยครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เป็นบุคคลที่น่าเอาตัวอย่าง เป็นบุคคลที่น่าเอาตัวอย่าง เพราะว่า พี่วิชัยเนี่ย นะครับ ดูดิครับมีข้าวจี่ ข้าวจี่ต้องชิมแล้ว
ได้ครับได้
เดี๋ยวต้องชิมแล้วข้าวจี่ นี่มีหมูปิ้งนะครับ มีหมูปิ้ง
แน่นอนครับได้กินอยู่แล้วครับ
<laughs> มีใครมาช่วยบ้างครับเนี่ย
ก็มีแฟนแล้วก็ลูกชาย
โอ้ภรรยากับลูกชายเนาะ
ครับจะ
โอ้ลูกชายโตแล้วเหรอครับพี่วิชัย
ครับเพิ่ง ปลดจากทหารมาได้ปีกว่าๆครับ
โอ้รั้วของชาติ รั้วของชาติรั้วของชาติ
พอดี ให้ไปทำงานไม่ไปก็เลยบอกมาช่วยเนี่ย ไม้ละ10 บาทเลือกได้เลยครับ
พี่วิชัยตลาดที่นี่อาจจะวายประมาณกี่โมงพี่
3 โมงก็วายแล้วครับ
3 โมงคือ9 โมงเช้านะ9
ใช่
โมงเช้าวายแล้วนะอ๋อ
9 โมงเช้าวายแล้ว
ข้าวเหนียวไหมคะ
ชื่อว่าตลาดจตุจักรใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
20 จ้า
พี่วิชัยครับขอโทษครับ
ครับ
พี่วิชัยพิการ จาก
อุบัติเหตุ เป็นช่างไฟฟ้าซ่อมลิฟต์
ค่ะ
แล้วลิฟต์ร่วง
รีบร่วงลงมา
ใช่ลิฟต์ร่วงแล้วตัดแขนขาด
ข้างเดียวตอนนั้นรักษานานไหมครับพี่กว่าจะลุกขึ้นมาสู้ได้เนี่ย
กว่าจะลุกขึ้นมาสู้ได้เนี่ยก็ใช้เวลาเป็นปีครับ ถึงจะคิดได้ว่า
เนาะ
คนที่เขาด้อยกับเรายังมีเยอะเราแค่30%หายไปอีก70%เรายังอยู่
พี่วิชัยแล้ว คนเรามันปกติเนาะ
ครับ
เคยเป็นคนปกติแล้วนั่นมีความคิดยังไงครับพี่
อ่า
ตอนนั้นคิดยังไง
ท้อแท้ท้อแท้
ท้อแท้เนาะ
ครับท้อแท้เลย
พี่มีแรงบันดาลใจจากอะไรครับเนี่ย
อ่า
ครอบครัว
ไป อะไรอ่ะไปอบรมตรงนี้ตรงนั้นช่วงที่นายกเขื่อนเขาจัดกิจกรรมก็ไปร่วมกิจกรรมก็ไปดูเห็นกับ คนที่เขาด้อยกับเราเยอะครับ
ด้อยกว่าเราเยอะ อ๋อ ก็เลยได้มีโอกาสลุกขึ้นสู้เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเราพิการอย่างผมเนี่ย
อ่า
พิการเป็นโปลิโอตั้งแต่กำเนิดพี่วิจัย
ครับ
เราก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วเพราะเราเกิดมาก็อยู่กับมันแล้วแต่พี่เนี่ย
มันเห็นแล้ว <laughs> เพิ่งจะเห็น
ซึ่งเป็น เกิดจากอุบัติเหตุ
ครับ
ท่านผู้ชม แล้วคนที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยทำใจยากมาก ถ้าคนไม่สู้พอเนี่ย จะได้ไม่ได้มีโอกาสทำใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน นะครับที่กำลังท้อแท้ ก็เอาพี่วิชัยเป็นแรงบันดาลใจ ในการที่จะต่อสู้เนาะ
ได้ครับได้ครับ ครับ
พี่วิชัยอีกไม่กี่วันนี้ก็ต้องไปประชุมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะเป็นคณะกรรมการ
ครับ กลับไปประชุมมีงานเมืองทองมีงานอะไรเราก็ไปร่วมกิจกรรมมีงาน คนพิการจังหวัดปทุมเงี้ยก็ไป
แล้วตอนนั้นพี่วิชัยได้มีโอกาสไปออกบูธงานแข่งเรือไหม
หรือ ไปครับแต่ปีที่แล้วทำไมหลุดไม่รู้
เอา เหรอ
ครับ
ไม่ได้หลุดแต่เพียงแต่ว่าเขา ผมทราบว่าคนที่จัดล็อกคนใหม่
อ๋อ
มาแต่ว่าล็อกว่างเยอะเพราะเขาหาคนติดต่อคนไปลงไม่ได้
อ่า แล้วปีหน้าฝากไว้ด้วย
เอาได้เลยพี่วิชัย
ครับ
เพราะว่า คนจัดที่อ่ะมันเปลี่ยนไป
ใช่
ถ้าสมมุติคนเดิมอ่ะเขาจะติดต่อเพราะว่านายกเขื่อน
ครับ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ก็โทรมาบอกผมบอกไม่ได้ปีนี้เราหลุดกันหมดเลยก็บอกเงี้ย
ไม่ได้ อ่า <laughs>
เสียดายเสียดาย
ไม่เป็นไรปีหน้า
เพราะว่าไปร่วมกิจกรรมทุกปี
ใหม่ ครับปีหน้าใหม่
ครับ
เพราะว่าเราพอนั้นเสร็จจะได้มีโอกาสโทรกับหน่วยงานที่เขารับผิดชอบ
ได้ได้
ครับ
ก็ แล้วก็งานไอ้อะไรนะที่เมืองทองอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ปีที่แล้วก็หลุด
งานที่เมืองทองอะครับปีที่แล้ว
ใช่เอ้ยไม่ใช่เมืองทองอ่ะศูนย์ราชการ
สู่ราชการไอ้แจ้งวัฒนะนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปกติก็เคยได้นะ
อืมไม่พี่เวลาออกบูธเวลาเราไปขายบูธนี่ขายดีไหม
ก็โอเคครับก็
จ้า
มันได้ เพราะว่า เขาไอ้เนี่ยครับไอ้ เขาให้ค่าบูธเราก็ขายของมันก็ได้หมดอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ปีที่แล้วปีนั้นไปก็โอเคนะ
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
นี่เป็นไรพี่วิชัย
อ่ะเนี่ยข้าวจี่ใช่ครับ
อันนี้ข้าวจี่ อ๋ออันนี้ข้าวจี่ครับท่านผู้ชม
อ่า
เคยกินหรือเปล่าครับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการนะครับ
มีเจ้าเดียวมีเจ้าเดียว
ครับ
แล้วก็ ค่อนข้างที่จะหาคนทำยาก
ครับเนี่ย
ขายหาขายไปกี่
ชาวบ้านเนี่ยหากินยากครับ
นะครับ
เนี่ยหากินยาก
คนทำก็หายากครับ
คนทำก็หายากใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่า
หากินยากครับเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหลายขั้นตอน กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้ต้องลุกขึ้นหุงข้าวตั้งแต่
ต้องขยันนะพี่เนาะ
ตี 4กว่าจะสุกมาเนี่ยมาทำเป็นอย่างเงี้ยครับ
เนาะ ไม่จริงๆวันนี้ผมนัดพี่วิชัยประมาณ7
ครับ
โมงแต่เรากลัวว่าตลาดจะวาย
ได้ อ๋อ
เราก็เลยมา
ผมก็บอกคุณหญิงแล้วว่าพี่หญิงแล้วว่า ตลาดจะช่วงวุ่นวุ่นก็จะ7:30ขึ้นไป
อ๋อคนจะ
ครับ
เริ่มพอมีส่วนใหญ่คนไปทำงานนะพี่เนาะ
ครับ ใช่แรงงานแรงงาน
แรงงานใช่ฮะส่วนใหญ่ตลาดนี้เป็นตลาดเช้า
ครับ
คนที่มาอุดหนุนเรานี่ส่วนใหญ่จะเป็น
คือจะเป็นแรงงาน
แรงงานนะครับแรงงาน
ครับ
ครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมกว่าจะได้แต่ละขั้นตอน
ต้มข่า
ครับ
เอา นั่นยุ่งยากมาก นี่ฮะเห็นไหมครับ คนเขาก็อุดหนุนข้าวจี่
ครับ
แล้วก็ <laughs> ผู้กำกับอยากกินนะครับผู้กำกับอยากกินลองกินสักอันนี่ครับ <laughs> อ่า
ขายชิ้นละ10 บาทครับ
ชิ้นละ10 บาทอ๋อ
ครับ กับข้าวอ่ะ กับข้าว30 30 30 30แล้วก็ไปท้ายก็จะเป็น10 10 10
อ๋อคือหมายความว่าแรงงานซื้อได้สบายเลย
ใช่ครับเราทำให้กับแรงงานใช่ครับ
เออมันเป็นราคาถูก เออมันเป็นราคาถูกกว่าท้องตลาด
แล้วก็ ราคาที่แรงงานจับต้องได้ครับผม
คุณภรรยาครับเจ๊
ค่ะ
ตอนเช้ายุ่งหน่อยใช่ไหมครับ
จ้า
ยุ่งจะยุ่งก็ตอนประมาณ7 โมงกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ทำเองทุกโอ้ยขอบคุณมากครับเจ๊ทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมครับเนี่ย ใส่ถุงเองอะไรเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาโอเคพี่วิจัย
ครับ
เราจะ เตรียมของเนี่ยประมาณกี่โมง
เลิกไปก็เตรียมวัตถุดิบก่อน เช่นพวกหมูพวกนี้ของผมมันจะเป็นพวกอาหารป่าอย่างเช่นหมูป่าพวก กบนก อย่างเงี้ยมันจะเป็นถ้าเป็นกับข้าวจะเน้นไปทางพวกอาหารป่าแล้วก็ มีหมูกรอบมีอะไรแล้วก็เตรียมวัตถุดิบไว้ก่อน พอ
อืม
ประมาณสักทุ่มแล้วก็ จัดการเกี่ยวกับพวกผักพวกอะไรไว้
อืม โอ้นี่ขั้นตอนเยอะเนาะ ต้องจุ่ม
นี่ ผมจะลุกขึ้นทำประมาณตี 4ตี 4ครึ่งตี 3ครึ่งถึงตี 4ลุกขึ้น ทำข้าวให้มันนุ่มก่อนแล้วก็มานึ่งข้าว นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็ถึงจะ ทำเป็น ตามสูตรของเขาที่เขานี่ให้มาแล้วก็ถึงจะเข้าไป
แล้วก็พวกแกงพวกอะไรนี้แม่บ้านเขาทำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ พอทำเสร็จแล้วไม่ใช่มาทำนั่นนี่เลยต้องบรรจุใส่ถุงอีกเนาะ
ใช่ครับ
มีขั้นตอนเยอะแยะเลยเพราะตอนนั้นต้อง
แน่นอนครับ
เพราะตรงนั้นมันต้องใช้เวลานะพี่เนาะแต่ละวัน
ครับ แต่ละวัน
คือต้องตื่นเช้าแหละพี่พิชัย
ตื่นได้เช้าเช้า
ท่านผู้ชมผมเนี่ย
แม่ตัดหมูไว้นะ
เจอกับ
ให้ตัดหมูไว้นะ
พบกับพี่พิชัย ที่สมาคมตลอดเลยผมไม่คิดนะครับว่าแกจะขายของที่ตลาดจตุจักร
ครับ
โอ้โหมาเห็นแล้วก็ดีใจฮะ ดีใจแทนคนพิการนะครับว่าตัวแทนของท่านก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้
สวัสดีค่ะ20จ้า
บุคคลที่กำลังท้อแท้ได้ลุกขึ้นมาอย่างพี่วิชัยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไม่พิการเหมือนผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่กำเนิดแต่พี่เขาเป็นเกิดจากอุบัติเหตุ พอเกิดจากอุบัติเหตุแล้วเนี่ยกว่าจะลุกขึ้นสู้แต่ละครั้งเนี่ย สำหรับคนพิการที่ไม่ได้พิการมาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันใช้เวลามากหนึ่ง ต้องมีแรงบันดาลใจ สอง
ครับ
ต้องมีคนที่
ช่วย support
เข้าใจเรานะช่วย เป็นกำลังใจเราอยู่ข้างกายเราตลอดนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อย่างแม่บ้านนี่ก็ ถือว่า
จิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่ง
จิกใช่แล้ว
จิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็น
โอ้พูดถึงจะ
แล้วก็เพื่อนที่เป็นสมาคมอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เห็นว่าโอเค แต่ละคนอ่ะจะทำอาชีพอะไร
อืม
ที่จะมันจะพอไปได้เกี่ยวกับเลี้ยงครอบครัวได้เราก็ต้อง
อืม
ศึกษาจากภายนอกด้วย
อืม
เหมือนนายกเขื่อนถึงแกจะเป็นคนมีเห็นไหมแกก็ทำธุรกิจ ล้มลุกคลุกคลานอยู่ตลอดเหมือนกันครับ
ก็ยังสู้
ครับ
สัมภาษณ์ไปด้วยแล้วก็
ก็จะ ย่างหมู
ย่างหมูไปด้วย
ครับ
นะครับ
ตัวผมก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับพวก
เดี๋ยวก็
ย่างๆทุกอย่าง
เนาะ
ครับ
อ่า
แล้วก็เช้ามาก็
ไม่แม่บ้านแบ่งหน้าที่ให้แล้ว
ครับ
แม่บ้านแบ่งหน้าที่
แล้วก็เช้ามาก็จะเป็นคนหุงข้าวสวยหุงข้าวเหนียว
อืม อ๋อเช้ามานะ
ใช่ครับ
นี่หน้าที่ของพี่นะ
ครับ
โอเค
ดาวไข่
อ่า
วันหนึ่งก็ดาวประมาณสัก50 ฟอง
ขอบคุณค่ะ
อ๋อไข่ทำไข่ดาวใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่ดาวข้าวกล่องนะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ก็นั่นคือหน้าที่ของผมแล้วปกติผมก็จะเป็นคนย่างหมดอ่ะ
เริ่ม
ไม้ละ10 บาทเลือกได้เลยครับ
เริ่ม คนที่ ใช้แรงงาน
ครับ
ใช้แรงงานแถวนี้นะพี่เนาะ
ไปบางนาไปที่อื่นครับไปบางนาไป
หรือว่า ไปที่อื่น อ๋อแต่พักที่นี่พักแถวเนี้ย
ไป ก็คือพักอยู่ในคลอง4คลอง3เราอ่ะแต่เวลาเขาไปทำงานจะไปขึ้นทางด่วน
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
เพื่อจะไปในกรุงเทพ
อืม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 
ฉะนั้นไปในกรุงเทพอ่ะเขาจะไปหาของกินราคาพวกนี้ไม่ได้
ไม่ได้หรอกพี่ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้หรอก
ฉะนั้นเขาก็เลยพาลูกน้องกินตรงนี้ให้ซะหรือ
จ้าเพราะว่า
ซื้อเตรียมไปเลย
ประหยัดค่าใช้จ่ายเขาด้วย
ใช่ใครจะซื้อ ไปเช้าก็ซื้อไปใครจะซื้อไปกินกลางวันก็ซื้อ
สวัสดีจ้า
ไม้10 บาทป๋าสวัสดีครับป๋า
ค่ะ
นี่ครับผม นี่ฮะเห็นนะฮะท่านผู้ชม
ก็นี่ ก็จะเป็นรปภ
อ่านี่
ที่ดูแลกันอยู่
อ่านี่
40จ้า
ส่งคนไปนอก
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลย
อันนี้ป๋า
ป้าสวัสดีค่ะ
นะครับเชิญ สวัสดีครับทุกคนครับเชิญเลย วันนี้ก็เป็นจังหวะดีที่ รายการไปกับมนุษย์ล้อ ได้มาถ่ายทำพี่วิชัย
30 จ้า
นะครับ
ครับ
ได้เห็นการทำงานได้เห็นการขายของนะครับในตลาด ซึ่งพี่วิชัยส่วนใหญ่ก็จะขายให้กับ
60 จ้า
คนที่ทำงาน
ใช่แรงงานเช้าครับ
นะครับ ในรา
ขอบคุณค่ะ
คาที่จับต้องได้
ใช่ครับ
ครับ
รับอะไรดีคะ
และในราคาประหยัด
กล่องละ30จ้า
อืม
ที่นี่ก็จะราคาเดียวกัน
ไม้ละ 10เลือกเลยจ้า
ราคาเดียวกันหมดครับ
อืม อ๋อโอเค
ทุกร้านครับ
อืม
ยกเว้น คนที่ จะสั่งพิเศษหรืออะไร
ฝั่งเราต้อ
ขอบคุณค่ะ
งมีเวลาให้เราเนาะ คือต้องสั่ง
อ๋อไม่ใช่หมายถึงข้าวกล่อง
ค่ะ อะไรดีคะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเขาก็ตัก
25ค่ะ
อ๋อ
ส่วนของผมอ่ะผมจะทำมา step เดียวเลยเพราะว่าผมทำไม่ทัน
อ๋อทีเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับและคือราคาม้วนเดียวไปเลย
ครับ
ทุกสิ่งที่ทำไปไม่ว่าจะเป็นผัดกบเป็นนกเป็นหมูป่า
ปลาอะไรดีคะ
ก็จะราคาเดียวกันไปเลยครับเพื่อในการทอนเงินในการคิดมันจะได้ง่าย
ข้าวผัด
ถ้าหากราคาอื่นไปมันสับสนครับ
อืม
ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็อาศัยถัวกันไป
เนี่ยลูกค้าก็มีนั่นแหละทุกอาชีพเลยนะพี่นะ
ใช่ครับทุกอาชีพ
อืม
หน่อไม้ค่ะ30 บาท เอาไหม เอาไหม5 80
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับนี่
ไก่เนาะ
ผมก็เพลิน
ดูเพลินดูเพลิน
มองดูคนมาซื้อของแล้วก็เพลินนะแล้วจริงๆแล้ว ผมถือว่าเป็นอาชีพที่แบบไม่เหงาเนาะ
ครับ
ไม่เหงา
มันก็
คะ
คือชีวิตอ่ะมันก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาครับผม
ขอบคุณค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เราก็คือผมคิดว่าผมอ่ะ
อันนี้หมูป่า
พิการแค่ 30% หมายถึงว่าแขนข้างเดียวหาย
อ๋อ ใช่
ทั้งร่างกายมี 100%
นก
อืมแต่แขนอีกข้างนึงแข็งแรงกันเนาะพี่เนาะ
ผัดนก
ครับ
ข้าวไหมคะ
ก็ เห็นอ้วนๆอย่างนี้ผมไปวิ่งทุกเย็นนะครับ
30 จ้า
ทุกเย็นเลยอ่ะ
ใช่ครับไปออกกำลังกายที่ตำบลลาดสวาย
อ๋อ นี่ครับนี่เห็นไหมคือก็หมายความว่า นอกจากจะทำมาหากินแล้วก็ยัง
70
ต้อง
ปลีก
จ้าขอบคุณ
ไปออกกำลังกายใช่
เวลา
ค่ะ
ครับ
ปลีกเวลาเพื่อตัวเองในการ
อย่างนั้น ไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บ
อ่า อ่า
อย่างเฮียประเสริฐเฮียประเสริฐก็คบกันมาตั้งแต่เดินได้จนเดินไม่ได้ละ
ลูกชายสวัสดีจ้าลูก
ครับสวัสดีครับ
อ่า ไม่ ช่วยพ่อแม่ช่วย พี่วิชัยเนาะ
ครับ
ครับ
ค้าขายสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกไม่เหงานะ
ครับ
โอเค แทนที่จะไปทำงานช่วยพ่อแม่ดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นลูกแกที่ โตแล้วนะพี่
ครับโตแล้วโต
ปีนี้เท่าไหร่แล้วลูก
26ครับ
26เนาะ
ครับ
ผ่านการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ ช่วยกันทั้งครอบครัว พ่อแม่ลูกเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวอย่างผมว่าครอบครัวพี่อบอุ่นนะ ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันนะพี่มีลูกกี่คน
สองคนนึงเรียนหนังสืออยู่
กี่คนเรียนหนังสือ
ครับ
อ๋อ
เพิ่งอยู่ม.5
อ๋อ ผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับแวะเวียน หรือผ่านมาที่ตลาดจตุจักรนะครับก็เชิญร้านของ พี่วิชัย
ครับ
นะครับพี่วิชัยก็จะมีเอกลักษณ์แกมีแขนข้างเดียวนะครับก็จะ ค้าขายอยู่ที่นี่เป็นประจำเพราะฉะนั้นท่านที่มานะครับ ท่านที่มา แถวลาดสวาย
ครับ
แล้วแวะมาที่ตลาดจตุจักรเชิญมาอุดหนุนพี่วิชัยได้นะครับรายการไปกับมนุษย์ล้อมองคนพิการทุกมิติ ท่านผู้ชมครับ มาสัมภาษณ์พี่วิชัย นะครับ วิมาลาใช่ไหมพี่
วิผาลา
วิผาลา
ครับ
นะครับ พี่วิชัยนี่ก็ อยู่ในสมาคม เป็นคณะกรรมการของสมาคมใช่ไหมพี่
ครับผม
รายการไปกับมนุษย์ล้อก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่วิชัย
ครับ
นะครับแล้วก็แฟนนะครับ ครับก็เป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสนะครับให้เราได้ มีโอกาสมาถ่ายทำ และให้เป็นตัวอย่างให้กับผู้ที่ท้อแท้โดยเฉพาะผู้พิการที่ท้อแท้ก็ดูพี่วิชัยเป็นตัวอย่างว่าลุกขึ้นสู้ ถึงแม้ว่า จะพิการในตอนหลัง แกก็มีกำลังใจทำให้ผู้ชมนั้นได้ มีกำลังใจเหมือนพี่วิชัย รายการไปกับมนุษย์ล้อต้องกราบขอบพระคุณ
ไม้10 บาทครับพี่
องค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยเฉพาะท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างซึ่งสนับสนุนผู้พิการ
ครับ
พวกเรามาโดยตลอด และสมาคมส่งเสริมอาชีพ และช่วยเหลือรถเข็นเพื่อคนพิการ ที่อุดหนุน หรือว่าอุปถัมภ์รายการไปกับมนุษย์ล้อให้เกิดขึ้นสำหรับวันนี้
50 บาท
รายการไปกับมนุษย์ล้อมองคนพิการทุกมิติก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราสวัสดีครับ
ที่ขาดหายแค่ลมหายใจ แม้เฮือกสุดท้ายแค่นั้นก็พอ ขอแค่ลมหายใจ